สวัสดีครับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมสิมากินต้มปลานิลนะครับ ต้มปลานิลใหม่ๆร้อนๆนะครับ อืมอายขึ้นถ้วยๆนะครับโอ้ร้อนครับแล้วมีข้าวสวย ข้าวสวยนำนะครับผม จั่งสิแซ่บ ครับผม อุ้ยปลานิลไอ้ มันหวานเนื้อมันหวานเลยนะครับผมนี่ร้อนๆครับ นี่ครับโอ้ใส่เข้าไปได้กับข้าวเจ้า นี่ครับ อืม ร้อนร้อนร้อน มาเด้อครับมากินข้าวเช้านำกันนะครับวันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับผมวันอาทิตย์ ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์ของหลายๆคนนะครับผม หาข้าวมากินนำกันเด้อครับผม ครับ เนื้อโอ้ย บ่มีก้างคือจั่ง ปลาขาวนะครับผม กินได้สบายเลย ครับ กินข้าวเจ้าล่ะครับ เพิ่นเขาเจ้าว่า เพิ่นว่าจั่งย่อยไวนะครับผมนี่ครับ อืม อา ตอนเช้าก็ต้องแบบนี้นะครับอาหารเช้าเรา บรรยากาศนอกบ้านนะครับผม เป็นบรรยากาศที่ แสนสบาย นะครับผมเย็นดี เย็นดีมากนะครับผม ร้อนนะครับผมพี่น้องอากาศก็อ้าวอยู่แต่ว่าก็สิมีลมจักหน่อยนะครับ ลมจักหน่อย อื้อฮือนี่ครับเนื้อปลานิล ซี้เลย แจ่ว แจ่วส้มนะครับผมแจ่วส้มไว้ราดจักหน่อยโอ้นี่ครับ ตักปลานิลใส่นะครับผมนี่ครับ ซี้เลย นี่ครับ อืม อืม อื้อฮือ สุดยอด บรรยากาศก็ดีดีครับผม หลังบ้านนะครับ นี่ครับ อืมนี่ครับแบบนี้เลย อืม ครับ อื้อฮือ สดร้อนร้อน อืม ขออนุญาตวางข้าวก่อน ผมจะลุยตรงนี้ก่อนนะครับผม ขออนุญาตเด้อครับ นี่บ่ครับ แบ่งล่าง นี่ครับ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง หม้อง หม้องแซ่บนะครับผม นี่ครับ แก้ม แก้มปลานะครับผม นี่ อื้อฮือ หม้องวางข้าวก็พอดีเลย นะครับ ตักใส่จั่งซี้เลย อ้าว อื้อฮือ สุดยอดแล้วนะครับ แบบนี้ กินต้มปลานิลนี่ก็สุดยอดแล้วครับผม อืม ครับ ข้าวมีหิน อืม เสียงนกร้อง โอ้ย คิดฮอด บรรยากาศข้าวอยู่นานะครับผม ข้าวอยู่นา ลืมเอาข้าวให้เพิ่นกินนะครับ ขออนุญาตเด้อครับพี่น้อง แป๊บหนึ่ง เด้อ เจ้าที่ กินข้าวนำผมเด้อครับ กินแล้วจั่งให้เพิ่น อื้อฮือ นี่ครับ เนื้อปลา กินปลาจะได้ฉลาด เพิ่นว่า ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนะครับ ขออนุญาตกินไส้นะครับ นี่ครับ อืม อืม หัว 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 มากินข้าวเช้านำกันเด้อครับผมพี่น้อง เติมเติมครับเติม เติมจักหน่อยนะครับผม เติมน้ำก่อน เอาบาดนี้ครับ อืมนี่ครับ ลมบ่ร่วงครับร้อน เริ่มสิอ้าวแล้วล่ะครับ แต่ว่าบรรยากาศดีอยู่ครับข้างนอก ข้าวงายคือสวยแท้น้อครับพี่น้อง จักคาเฮ็ดหยังแหน่นะครับ สั่วสิได้ลงมือกินนะครับ นี่ครับ เนื้อปลา อู้ย ร้อน ควันถ้วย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  <laughs> นี่ครับ หัวหอม อืม ผมสิชอบใส่หัวหอมนะครับ มันหวาน หัวหอมสิไปเฮ็ดให้หวานนำนะครับผม บ่ว่าต้มยำหยังก็ช่าง สิใส่หัวหอม ตะไคร้ ตะไคร้ดับคาว นี่ครับ ต้นหอม อืม ข้าวเบิดจาน อืม อืม ฮ้วย ดูดหัวจูดๆ อืม เว้ย คือเห่าดีแท้ เสียงนกหยังครับพี่น้อง อูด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  นกกดดีเนาะ แม่นล่ะ นกกด เนี่ยนกกด อืม เว้าบ่ได้เด้อครับพี่น้อง คาว คาวอีหลีครับผม คาวคาว คาวเดียวเบิด <laughs> อืม คาวเดียวเบิดครับผม แซ่บนะครับผม คันมักบ่าวชายนะครับ กดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปต่อไปสิมีหยังนะครับ อ่า กดแชร์ไว้นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับผม สวัสดีครับ